วันนี้มาตอบคำถามเกี่ยวกับเครื่องสำอางกันบ้างนะคะ มีน้อง DM เข้ามาสอบถามเกี่ยวกับตัวนี้นะคะ Scalpe Tonic ซึ่งพี่ปูเนี่ยจะใช้สำหรับใส่บำรุงหนังศีรษะนะ เดี๋ยวพี่ปูขึ้นคำถามไว้ให้นะคะ ถามว่าจะใช้ได้ถึงเมื่อไหร่ ไม่เห็นวันหมดอายุเลย เวลาเราซื้อเครื่องสำอางนะคะ จุดแรกที่เราจะดูเลยก็คือวันหมดอายุของเครื่องสำอางที่กล่องนะคะ ว่ามันหมดอายุเมื่อไหร่ แล้วหลังจากที่เราเปิดใช้แล้วเนี่ย ให้เราดูที่สัญลักษณ์ PAO ซึ่งเป็นกราฟิกรูปกระปุกเปิดฝา แล้วก็มีตัวเลขแล้วก็ตัว M อยู่ มีเลข 12 12M หมายความว่าหลังจากเปิดใช้แล้วเนี่ยมันใช้ได้ 1 ปีหรือ 12 เดือนนะคะ ไม่เกี่ยวกับวันหมดอายุนะ เราซื้อมาแล้วเนี่ยเราควรจะติดสติกเกอร์นะคะว่าเราเปิดใช้เมื่อไหร่ ถ้าเราไม่แน่ใจนะว่าผลิตภัณฑ์นั้นอะหมดอายุหรือยังให้เราสังเกตที่เนื้อผลิตภัณฑ์ว่ามันมีกลิ่นผิดปกติไหมมีสีผิดปกติไหมหรือมีการแยกชั้นไหมนะคะหากว่ากลิ่นผิดปกติสีผิดปกติ แล้วก็มีการแยกตัวของผลิตภัณฑ์ให้คิดไปเลยว่ามันหมดอายุแล้วนะคะ ไม่ควรจะนำมาใช้เนาะถ้าคุณใช้วิธีนี้นะคะ ก็คือซื้อมา 1 ชิ้นใช้ให้หมดแล้วค่อยซื้อใหม่นะคุณก็จะใช้เงินคุณอย่างคุ้มค่านะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ก็จะใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพด้วย ถ้าหากว่ามีคำถามอะไรก็สามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้โพสต์นี้หรือ DM มาสอบถามพี่ปูได้เลยนะคะ แล้วเราพบกันในคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย